เอาแหละสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาเล่น Tom and Jerry อย่างเช่นเคยพร้อมกับเสียง intro แบบตบมือเพราะผมตัดต่อไม่เป็น intro ก็ไม่ยังไม่เป็น โอเค คุณจะได้ฟังเสียงเนี่ยประจำช่องไปแล้ว น่าจะมีรูปมือขึ้น ใช่แล้วนั่นแหละ และอย่าลืมไปกดติดตามช่องเพื่อนผมได้ด้วยนะครับ ช่องผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะ หน้าช่องไว้ไปค้นหาเอง ไป ชื่อคลาสสิก หนูไม่ชอบเล่นแมว เดี๋ยว ไอ้นนท์ โอเค ซึ่งตัว ละครต่อไปที่ผมจะเก็บดังซื้อนั่นก็คือนาโบรี ใช่เลยฟังไม่ผิดหรอกนาโบรี ตอนนี้ก็ต้องรอไปก่อนนะ ตอนแรกก็ซื้อทาร่าแต่ทาร่ามันตังไม่พอไงใช้เยอะ ผมก็เลยตัดใจไม่ซื้อแม่มเลย เปลี่ยนใจนะ ซึ่งในทีมนี้ก็ผมสุ่มมา ไม่ได้สุ่มจากแชทโลก สิ่งยศกรนะมันก็นะมันไม่ยอมแอดผมเป็นเพื่อนงั้นก็ช่างมัน แหม ตัวละครลิลลี่มันเป็นตัวที่แบบโคตรดีอ่ะ โคตรดีถึกไม่พอป่วนแมวก็ได้ support เพื่อนก็ยังได้ support ในที่นี้แบบว่าสร้างพายุกันไม่ให้แมวมาลุมเพื่อนอะไรนะฆ่าเพื่อนอะไรประมาณเนี้ย
Welcome to Tom and Jerry Chase.
อ้อเกม ping อยู่เรือนะ คือแต่ไม่ได้ ping เท่า ID ที่แล้วนะ ID นี่ ping 1,000 ตลอด
Chase on sight. Dare.
อ้าวโอ้โหมาเจอหน้ากันพอดีด้วยเอ้ยจะแย่งเอียกพีฉันเหรอ ไม่ให้อ่ะงก เอาตามเลยใจฉันอ่ะ ไอ้สองตัวนั้นมันไม่ยอมเก็บเอียกพีไว้งงเลย นั่นไง เดี๋ยวมันไม่ยอมเก็บอะ อะไรวะ เบื่อ โอ้แมวเก็บEXP ไปแล้วแน่นอนเลย เก็บประตูอัดหน้าแม่มเลย ในเจอรี่ปีศาจมันไม่ยอม เฮ้ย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  เอาเลยนะแมวไปไล่ตัวอื่นแล้ว แล้วคือหมายเลขหนึ่งตายก็ได้นะเพราะว่ายังมีEXP อยู่2ก้อนอยู่ โอ้จะเก็บเอาน้ำยามองไกลฮึบ จะเดินลงมาทำไม
Move out and grab the cheese.
โอ้ช่างมันเถอะออกห้องนอนนี่แหละ ช่วงต้นเกมก็ถ้าอัพได้2 skill ก็อัพไอ skill พายุกับ skill ดาบนี่แหละไอดาบอันนี้มันโคตรดีเลยมัน warp หนีแมวก็ได้ มัน warp หนีแมวได้อะแล้วทำไมรู้สึกว่าแมวมาอยู่แถวนี้วะ รู้สึกท่าทางตัวละครเนี่ยอ้าวแมวไม่ได้อยู่แถวนี้แหละ มุดท่อไปแล้วแน่นอน แมวไม่เก็บน้ำยาว่ะ ดีเลยโอ้ยเป่งเฮ้ย ฮึบ ขอบใจโรบินฮูด ไอ้ของฝ่ายนี่ถอนทิ้ง ไม่งั้นแมวจะ finish him เรา เก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินเมื่อไม่เห็นแมวแล้วกัน จะรีบปีศาจสร้างประตูไปเพื่อ เอ้ยเอ็งสร้างประตูไปเพื่ออะไร เฮ้ย นี่เปิดลำโพงนะ ใครอยากเอ็ดก็แอดมาได้เอ้ย ไม่จะดันชีส <laughs> โอ้รู้แล้วคืออะไร โอ้ย โอ้ยแม่บ้านเดี๋ยวแม่เป็นบอท แม่เป็นบอทมึงรู้ นี่แน่ขังเลย โอ้ย <laughs> อะไรฟะเนี่ย นี่น่าหลบมาแล้วนะเว้ย นี่มันตีโอ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วหนี
Come here, you rat.
หยุดไล่กูได้แล้วหยุดไล่กูหยุดไล่กูหยุดไล่กู เอาอะไรนะ ห้องดื่มน้ำยามองไก่แล้ว จะได้ระวังตัวเกิดได้ไป อ้อลืมไปไม่ต้องกินเค้กห้องดื่มน้ำยาเท่ากับในการกินอะไร ปิง เอ้ย แล้วเราก็ SK ใส่ นี่แน่ <laughs> ปิงเป็นเหตุ แล้วมันไม่ไล่กูด้วยนะ <laughs> ใครเล่นระเบิดวะ นี่แน่ขังไว้ในนี้เลย เฮ้ยใครเล่นระเบิดฟ้าแมวตีไม่โดนนะ โอ้ย แง่ จุกตรงบันได ไม่มีของให้ขว้างแมวบ้างเลยได้ไงอ่ะ เฮ้ยของขว้างแมวบ้าง โอ้ยเต่าลีด ช่วยเราเป็นฮูดช่วยเราเป็นฮูดดันชีดีไหม เอาช่างมันเถอะ ของขว้างมีไหมเนี่ยลูกกอล์ฟก็ยังดี ขอโล่หน่อยเถอะอ่ะมีแต่น้ำยา ดื่มไหนก็ได้วะ โอเคได้น้ำยาตาแดง เออเนี่ยนั่นไงของดีของดี โอ้ my god ของที่ไว้ขว้างแมวมีแล้ว โอ้ เอ้ย วิ่ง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 โอ้ยน้ำยาตาแดงหายพอดีแล้วมั้งอะ แล้วก็ย้อน ปิ้วนี่ไงได้โล่ skill เด็ดตัวก็อย่างนี้แหละ อีกแล้วโอ้ย นี่แน่ขังเลย นี่แน่ แล้วก็ว่าปู้ เนี่ยประโยชน์จริงๆมันใช้อย่างนี้นะ นะ จูจูเร็วรับหน้าที่จุกแมวให้ เอาแมวขึ้นไปข้างบนแล้ว จึ๊บปึ๊บ แกว้ง อ้าวแมวแย่งเปิดแมวแม่งเปิดประตูใส่ เดี๋ยว อ้าลูกกอ ลูกกอ ว้า ตายหมู ตายเป็นหมูคณะเลย เอ้ยช่วยกูด้วย ช่วยด้วย ไม่มีใครมาช่วยเลย ไอ้พวกชั่ว อุตส่าห์ถ่วงเวลาไว้ให้ตั้งเยอะแยะ มันไม่ยอมมาช่วยอ่ะเอ้ยแทฟฟี่มาช่วยแล้ว แทฟฟี่กำลังมาไอ้แทฟฟี่มึงกิ้งหนีก็ได้ โอ้ my god ไม่ เรื่องตายแล้ว โอ้ my god เอาเข้าไปเอาเข้าไป ปดโอ้ ไอ้พวกบื้อ นอกจากที่จะไม่ยอมมาช่วยแล้วยังจะไปหายังจะไปตายอีกโอ้ตายเพราะเรื่องโง่ๆนี่ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม ไอ้พวกเว้ย เห็น โอ้แมวได้ลงหนอีก ไอ้พวกเพื่อนด้วย เออชนะ อันหนึ่งนะ โอ้เฟดออกคลิปแล้วพี่เฟรมออกคลิปแล้ว คลิปโอ้ my god ไม่ได้ทำลายกำแพงเลยเหรอวะ คลิปนี้ก็ยาวเอาเรื่องแล้วเนี่ย เอาแหละบ๊ายบาย ลาบ๊ายบาย เนี่ย